สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าของ Xiaomi นะครับ อันนี้ก็คือรุ่น S หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้เครื่องนี้ผมได้มาจาก
Wow.
Shoppee นะ ในราคา ห้าร้อยสิบเก้า บาท ซึ่งถือว่าราคาถูกพอสมควรเลยนะ เพราะว่าผมได้ตอนอใช้โค้ดโน่นนี่นั่นลดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้คือได้มาจาก Shoppee นะ เนี่ยตัวเครื่องนี่กระทัดรัดมากเลยนะทุกคนนะถือว่าพกพาได้สะดวก แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสามหัว นี่มีฝาครอบมาให้ด้วย ว้าว อุ้ยไม่ธรรมดา นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มเปิด อันนี้เป็นแบบที่สามารถชาร์จไฟได้นะ มีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็มีสถานะ มีมีไฟบอกสถานะตรงนี้ แล้วก็อ่ะตรงนี้จะเป็น นี่เขาเขาซีลไว้เลยนะ เขามีฝาปิดไว้ให้สำหรับดูสำหรับเสียบสายชาร์จนะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้เลยเป็น Type C นะครับ เป็น Type C ชาร์จเสร็จแล้วก็ปิดไว้ไม่ให้น้ำหรือว่าความชื้นมันเข้าไปได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ขนาดกระทัดรัดนะครับ ขนาดกระทัดรัด แล้วก็สินค้าดูดูดูหรูนะ ผมชอบนะ ส่วนตัวนี่ผมผมว่าผมชอบแล้วก็ อ่านี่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 สามหัวตรงนี้ มันสามารถกดและบุ๋มบุ๋มไปได้นะ เอาไว้สำหรับแบบแนบแนบ แนบอย่างนี้นะครับ โอเค ไม่พูดมาก เดี๋ยวผมจะทดลองใช้ให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันมันสมราคามันควรที่จะเอามาไว้ใช้งานหรือเปล่านะครับ อ่ะไปดูกันเลยครับ โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใช้งานให้ดูเลยนะครับ อ่า ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ มีไฟสีขาว ไฟสีขาวนี่เขาจะบอกว่าแบตเตอรี่นี่มากกว่า สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มีระดับเดียวเหรอ มีเลเวลเดียว เพราะว่ามันมีแค่ปุ่มเดียว อ่ะ เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูนะครับ อันนี้คือหนวด หนวดของผมนะครับ ที่จะโกนนะ เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ อืม มัน มันนุ่มนะ มันนุ่ม ใบมีดโกนเขานุ่มมากนะครับ ผมเคยใช้ของ Panasonic ที่หัวกลมๆที่ซื้อในเซเว่นนะฮะ Panasonic รุ่นอะไรจำไม่ได้แล้วที่มันมีถ่าน สาม เอ สองก้อนใส่เข้าไปนะ อันนั้นก็ ก็ใช้อยู่นะ แต่ว่ามันมันค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่อันนี้เห็นความแตกต่างเลยนะครับ สามหัวและใบใบมีดผมรู้สึกว่ามันนุ่มมาก อืม ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นชัดหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยใช้ได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะไม่ธรรมดานะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เอ้ยเนียน นะเนียนไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ระคายมือไม่สากไม่สากมือ ไม่สากมือแล้วก็เนียน ที่สำคัญไม่แสบผิวนะครับบางทีเนี่ยผมไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะเวลาผมใช้มีดโกนนะ มันจะ มันจะแสบผิวมากเลยถึงแม้เราจะใช้มูสหรือว่าใช้ใช้ใช้ไอไอโฟมโกนหนวดอ่ะมันก็ยังแสบอยู่นะฮะแล้วก็ไอตัว Panasonic ที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ที่ซื้อในเซเว่นเนี่ยมันมันก็มีมันก็มีแบบระคายนะแต่ ตัวนี้นี่ใช้ได้นะ อันนี้ใช้ได้ใช้ได้เจ๋งถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน แล้วใบมีดเขาค่อนข้าง น่าจะคมพอสมควรนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน มันมันมันไม่โดนผิวเลยอ่ะมันมัน เอาเป็นว่ามันมันไม่ระคายผิวเลยอ่ะมันใช้ได้นะโอเคถือว่าใช้ได้นะครับในราคาห้าร้อยกว่าบาทผมได้มาในราคาห้าร้อยสิบเก้าบาทช่วงจัดโปรโมชั่นนะครับแล้วก็เอาโค้ด ส่วนลดต่างๆนี่มาลดเข้าไปนะใน Shoppee เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่สนใจนะอันนี้เป็น Xiaomi S หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ กระถาดขนาดนี้กระทัดรัด ถือว่าพกพาได้สะดวกเลยแล้วก็มาเนี่ยเวลาเข้ามาเข้ามาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะฮะกล่องนี้ ถือว่าใช้ได้นะแพ็กเกจเขาดีมากเลยแล้วก็มีสายชาร์จมาให้หนึ่งอัน อ่าราคาไม่แพง แบตเขาบอกว่าแบตอึดมากนะชาร์จครั้งหนึ่งนี่ใช้ได้หลายครั้งนะครับแล้วก็เขาเขาแนะนำให้ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยอย่างน้อยใช้ประมาณสักสามครั้งนะครับซึ่งโดยปกติผู้ชายนี่ผมว่าน่าจะวันต่อวันด้วยละมั้งเพราะว่าผมเนี่ยวันหนึ่ง เอ่อวันต่อวันจริงๆอ่ะเพราะว่ามันวันหนึ่งมันก็ขึ้นแล้วอ่ะนะครับอันนี้ใช้ได้ถี่แล้วก็ใช้เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้นะไอหัวตรงนี้สามารถถอดมาทำความสะอาดได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ใช้แบบโกนแห้งนี่มันสะดวกมากโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอรีวิวแบบง่ายๆสำหรับคนที่ ไม่ใช่ expert เรื่องสินค้านะแต่ว่าเราเราเน้นเรื่องการใช้งานนะครับเราซื้อมาใช้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าอะไรอันนี้อันนี้ผมถือว่าสะดวกอ่ะโอเคผมก็ก็แนะนำแล้วกันนะครับในราคาเนี้ยก็จับต้องได้นะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะแล้วก็อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ